ลมเย็นๆ นอนเล่นใต้ต้นหว้า นอนเล่นใต้ต้นหว้าค่ะ น้องเอด้า ไหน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  ไม่เห่าลูก ไม่เห่า ลมพัดเฉยๆ ลมพัดเฉยๆ อยู่กับหม่ามี้ไม่เห่าลูก อยู่กับหม่ามี้ไม่เห่า ฮะ เด็กดีไม่เห่าลูก ไม่ส่งเสียงดัง ปะปี๊นอน ปะปี๊นอนกลางวัน หนูไม่เห่าลูก ปะปี๊นอน ไม่เอา ไม่เอา ไม่เห่า เป็นเด็กดีค่ะ เป็นเด็กดี ปะปี๊นอน เสียงดังไม่ได้ หืม ปะปี๊นอน เห็นไหม พี่เอมี่ก็นอน พี่เอมี่ก็นอนนี่ หืม หืม เก่งจังเลย เขามามีเขา เขามามีเขา ไม่มามีจุ๊บจุ๊บหน่อยเร็ว ให้มามีจุ๊บจุ๊บไหม เอา ไม่ให้มามีจุ๊บจุ๊บนะคะ จะนอนนะคะ จะนอนต่อนะคะ ไม่ให้มามีจุ๊บจุ๊บ ไม่ให้มามีจุ๊บจุ๊บ จะนอนกลางวันแล้ว